อ๋อไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งที่ไททานิกชนนะครับ แต่ว่ามันก็จะคือเศษที่แตกหักมาจากธารน้ำแข็งเหมือนกันครับเนี่ยอย่างกรณีก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เรือก็ต้องพยายามหลบนะครับ อย่างภูเขาน้ำแข็งที่เรือไททานิกชนเนี่ยใหญ่กว่านี้มากครับ มันไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งที่เกิดจากภูเขาที่เป็นน้ำแข็งนะครับ มันคือเศษแตกหักจากธารน้ำแข็ง แต่ก้อนนั้นเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆครับ เกือบเท่าเรือเลย เนี่ยอย่างในภาพเนี่ยครับใหญ่มากไททานิกเนี่ยจมไปเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ การเดินเรือในปัจจุบันเนี่ยก็เรียนรู้จากไททานิกทั้งหมดครับ เช่นเรือชูชีพอะไรต่างๆ แต่อย่างที่เคยบอกว่าระบบการเดินเรือเดี๋ยวนี้มันต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากครับ เดี๋ยวนี้เดินเรือด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ มีเรดาร์โซน่าอะไรต่างๆ เพื่อการนำร่องในการเดินเรือครับ แต่ทุกคนอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ มีการฝึกซ้อม มีการ training การจัดการระบบอะไรต่างๆ การฝึกซ้อมสถานีฉุกเฉินทุกสัปดาห์ เพราะว่าเขาถือว่าการป้องกันไว้ดีกว่าการแก้ไขทีหลังนะครับ แต่ระบบการจัดการเกี่ยวกับการช่วยเหลือการแก้ไขเมื่อเกิด